มาถึงอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อวานนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะครับก็ได้มีการไปเปิดงานพี่น้อย
ค่ะ
นะครับนั่นก็คืองานที่มีชื่อว่า Thailand Summer Festival 7 Months 7 Wonders Summer Festival ครับก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอด 7 เดือนเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เข้าไปเปิดงานนะครับเปิดเทศกาล Thailand Summer Festival ครับโดยมีคุณสรวงศ์เทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเข้าร่วมงานครับโดยมีนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณแพทองธารเนี่ยได้กล่าวในงานครับบอกว่าทางรัฐบาลครับตั้งใจให้ภาคการท่องเที่ยวเป็นเรือธงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยซึ่งคิดเป็นร้อยละ 14 ของ GDP นะครับโดยตั้งเป้ายกระดับให้ประเทศของเราเนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางครับในการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับลดช่วง low season นะครับแล้วก็มีการเติมเต็มด้วยเทศกาลงานประเพณีกิจกรรมที่สะท้อนความเป็นไทยได้อย่างน่าสนใจในทุกๆเดือนนะครับ
ค่ะสำหรับ Thailand Summer Festival นะคะ รัฐบาลก็รวบรวมหลากหลายเทศกาลและกิจกรรมเรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ
ครับ
ครอบคลุมทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวและเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้อย่างทั่วถึงค่ะ โดยมีงานมหาสงกรานต์ World Water Festival
Water Festival
2025 นะคะ
ครับ
ปีนี้นะคะจัดกันที่ท้องสนามหลวงค่ะในวันที่ 11-15 เมษายน 2568 ใช่จัดใหญ่
อู้จัดใหญ่เลยเหรอ อุ้ย ตั้งแต่วันที่11 ด้วย
จัดใหญ่จัดเต็มตั้งแต่วันที่ 11 ไฮไลท์สำคัญค่ะ คือ
ครับ
จะมุ่งยกระดับประเพณีสงกรานต์ของไทยจากการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเนี่ยก้าวสู่ระดับ World Event อย่างแท้จริง
ครับอืม
เรียกว่าเป็นอีเวนต์ระดับโลกกันไปเลย
ครับ
นะคะทั้งนี้รัฐบาลยังคงเดินหน้ายกระดับศักยภาพประเทศไทย ผลักดันอัตราการเติบโตของการท่องเที่ยวทั้งในแง่ของจำนวนและก็รายได้ด้วย
ครับด้านคุณสรวงศ์เทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้กล่าวว่าตามที่รัฐบาลครับประกาศให้ปี
อืม
2568 เป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 นะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกันนะครับในการดำเนินโครงการ Thailand Summer Festival ครับก็มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์ของเทศกาลงานประเพณีภายใต้คอนเซปต์ 7 Months 7 Wonders Summer Festivals ครับใน 7 มหัศจรรย์นะครับของทั่วทั้งประเทศไทยเลยตั้งแต่มีนาคมไปจนถึงเดือนกันยายน
อืม ค่ะ
2568 เลยนะครับ
เรียกว่าจัดเต็ม 7 เดือนกันไปเลยนะคะ
ใช่ครับก็ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์นะครับเทศกาลไพรส์นะครับในช่วงมิถุนายนนะครับมีเทศกาลทางวัฒนธรรมดนตรีกีฬาอาหารและก็เชิงศิลปะวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็น Grand Festivity นะครับที่จะมาสร้าง บรรยากาศแห่งสีสันความสนุกสนาน แล้วก็ยกระดับเทศกาลต่างๆ ประเพณีไทยจาก local สู่ global นะครับจากระดับ
อืม ท้องถิ่นนะชุมชนอืม
ท้องถิ่นสู่ระดับโลกนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีการจัด festival หลากหลายนะครับนำอีเวนต์ต่างๆ ในระดับโลกเนี่ยเข้ามาแสดงในประเทศไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะ ทางนี้โครงการ Thailand Summer Festival นะคะจะมาเสริมทัพความยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังเพิ่มสีสันให้กับปีนี้ด้วยนะคะ Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year 2025 ตอกย้ำให้ประเทศไทยของเรา เป็นหมุดหมายสำคัญแห่งการท่องเที่ยวของโลกนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะได้ดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย แล้วก็สร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวรวมกว่า 3.5 ล้านล้านบาท ให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปค่ะ